เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีอาการดังกล่าวเกิดขึ้นไม่ควรจะเข้าบ้านนะครับ รีบไปโรงพยาบาลครับไปปรึกษาแพทย์ก่อน อย่างที่กล่าวไปแล้วครับว่าเชื้อโควิดไม่มีขาเดินมาหาเราเราเองครับมีการเอาเชื้อโควิดเข้ามา ก็คือสิ่งที่เราออกไปนอกบ้าน ถ้าเรารับเชื้อเข้ามาในบ้าน แน่นอนครับถ้าในบ้านทุกคนออกไปนอกบ้าน กลับมาก็มีโอกาสที่เชื้อมารวมตัวกันได้ที่บ้าน หรือบางทีถ้าในบ้านเราครับมีผู้สูงอายุที่อ่อนแอ ไม่สามารถไปไหนมาไหนได้ ท่านจะติดเชื้อได้ก็คือเราเอาเชื้อเข้ามาในบ้าน เพราะฉะนั้นก็คือเมื่อไหร่ก็ตามครับ ถ้าเราเข้าถึงบ้านแล้วเนี่ยเรามีการผิดปกติเกิดขึ้น เชื้อโควิดทำให้เกิดอะไรได้บ้างหนึ่งอาจจะมีการของอาการเป็นหวัด มีไข้ มีไอ มีจาม รับรู้รสไม่ได้ รับรู้กลิ่นไม่ได้ แปลว่าอาการดังกล่าวคือเสี่ยงในการติดเชื้อโควิดครับ เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามีอาการดังกล่าวเกิดขึ้นไม่ควรจะเข้าบ้านนะครับ รีบไปโรงพยาบาลครับไปปรึกษาแพทย์ก่อน เพื่อตรวจให้มั่นใจว่าตัวเองไม่มีเชื้อโควิด ถึงจะกลับบ้านได้ครับ ถ้าเราต้องการป้องกันตัวเองในช่วงนี้นะครับ ก็คือถ้าจะรอวัคซีนมาเนี่ยคงใช้เวลาค่อนข้างจะนานพอสมควรเหมือนกันงั้นหน้าที่ของเราก็คือจะป้องกันตัวเองครับ เพื่อไม่ให้รับเชื้อเข้ามา งั้นการป้องกันตัวเองตอนนี้ที่ดีที่สุดก็คือการสวมหน้ากากอนามัยครับ เนื่องจากว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยสามารถป้องกันการเชื้อเข้ามาในร่างกายเรา และป้องกันเชื้อจากร่างกายเราไปสู่ชุมชนได้ ก็ตอนนี้ยอมรับครับว่าหน้ากากอนามัยเนี่ยทุกคนคงใช้กันอย่างสม่ำเสมออยู่แล้ว อันต่อมาคือต้องล้างมือบ่อยๆครับ การล้างมือที่ดีที่สุดก็คือล้างมือด้วยน้ำสบู่ แต่ถ้าในพื้นที่ที่เราไม่สามารถล้างมือด้วยน้ำสบู่ได้เนี่ยก็ควรจะล้างมือด้วยแอลกอฮอล์เจลครับ อันนี้คงจะเป็นต้องพกไว้ตลอดเวลานะครับ พอเรากลับถึงบ้านนะครับ บางทีเชื้อโรคเนี่ยอาจจะติดตามร่างกายเราติดตามเสื้อผ้าเราครับ เมื่อกลับถึงบ้านปุ๊บเนี่ยต่างคนคงต้องต่างรีบเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและอาบน้ำนะครับ เพื่อชำระร่างกายเพื่อไม่ให้เชื้อโรคที่ติดตามร่างกายเราเนี่ยมาสู่คนในบ้านเราได้ครับ ในช่วงนี้ครับ ถ้าเราต้องการที่จะป้องกันเชื้อไม่เข้ามาในบ้านเราครับในการอยู่ที่บ้านเนี่ยนั่นก็น่าดีที่สุด เพราะเนื่องจากการอยู่บ้านเนี่ยเราคงไม่รับเชื้อจากนอกบ้านเข้ามาในบ้าน ตามสโลแกนที่รัฐบาลประกาศไว้ครับ การอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติ อันนี้ก็คือจะเป็นจริงๆ ที่สำคัญในช่วงนี้ครับ ถ้าเราอยู่บ้านกันมากขึ้น ความสัมพันธ์ในครอบครัวเราก็จะดีขึ้นครับ อีกวิธีหนึ่งครับที่สามารถอยู่บ้านได้โดยที่เราไม่เสียการเสียงานก็คือการ work from home ครับ ซึ่งการ work from home เนี่ยจริงๆแล้วจะบอกว่าเราประหยัดนะครับ เนื่องจากว่าเราไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทาง ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันนะครับ อาหารการกินก็อยู่ที่บ้านได้ แต่การ work from home เนี่ยก็ต้องมาดูว่าอันไหนที่สามารถ work from home ได้ อันไหนที่จะเป็นต้องไปออฟฟิศเพื่อไปเจอกัน อันนี้คงต้องมีการจัดการของตัวเองร่วมกับขององค์กรที่เราทำงานอยู่นะ อย่างนี้ก็ตามแต่ก็ยังสนับสนุนการ work from home อยู่ครับ เพราะเนื่องจากว่าเราจะไม่ต้องไปรับเชื้อจากนอกบ้านเข้ามาในบ้านครับ อีกช่องทางหนึ่งที่เราสามารถรับเชื้อมาได้คือการทานอาหารครับ เนื่องจากอาหารที่เข้ามาเนี่ยบางครั้งเนี่ยเชื้อโรคเนี่ยสามารถอยู่ในอาหารได้จากการประกอบอาหารหรือจากการขนส่งก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นก็คืออาหารทุกครั้งที่เราจะทานนะครับควรจะอาหารแบบที่เรามาอุ่นร้อนได้ การแยกภาชนะ การแยกช้อนก็สามารถทำได้ครับทำให้เราไม่สามารถจะปนเปื้อนกับเชื้อคนในบ้าน แล้วก็อย่าลืมล้างมือทุกครั้งก่อนทานอาหารนะก็ควรจะต้องกินร้อนนะครับ ช้อนผมนะครับ แล้วก็ล้างมือครับ